ประเทศไทยรวยนะฮะ มีเศรษฐีรวยรวย ทั้งติดอันดับในแง่เมืองที่มีเศรษฐี ทั้งติดอันดับในแง่ประเทศที่มีเศรษฐีอยู่เยอะ แม่คนไทยเนี่ย รวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord eHEV ประเทศไทยรวยนะฮะ มีเศรษฐีรวยรวย ทั้งติดอันดับในแง่เมืองที่มีเศรษฐี ทั้งติดอันดับในแง่ประเทศที่มีเศรษฐีอยู่เยอะ แม่คนไทยเนี่ย รวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับทำไมถึงเลือกเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกันก่อน ก็เพราะว่าสำนักวิจัยที่มีชื่อว่า Hurun นะฮะ อันนี้มันเป็นภาษาจีนนะครับ Hurun เนี่ยนะฮะเป็นสำนักวิจัยทางด้านของเศรษฐกิจอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการลงทุนนี่แหละอยู่ในมหานครเซี่ยงไฮ้ของจีนแผ่นดินใหญ่ เขามักจะทำตัวดัชนีที่มีชื่อว่า Hurun Global Rich List 2024 คือก็ทำทุกปีนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือรายชื่อมหาเศรษฐีทั่วโลก Hurun นะ Hurun ที่เป็นชื่อสำนักวิจัยนะครับ ในปีนี้เขาก็ทำออกมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆก่อนที่จะเข้ารายการของเรานะครับ เป็นรายชื่อประเทศและรายชื่อเมืองที่มีมหาเศรษฐีอยู่ในอันดับ 20 อันดับแรกคือ Top 20 นะครับประจำปี 2024 ทีนี้เขาใช้ตรงไหนตัดว่าจะเป็นเข้าข่ายมหาเศรษฐี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ 37 แล้วนะฮะ เท่ากับว่าใครที่มีสินทรัพย์ นะฮะนั้นผมใช้คำว่าสินทรัพย์ผมไม่ได้หมายความว่าเงินสดนะฮะ ใครที่มีสินทรัพย์ก็ประกอบไปด้วยอาจจะเป็นเงินสด หรือเทียบเท่าเงินสด หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์คงที่อะไรก็แล้วแต่ ตีมูลค่ากันตั้งแต่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือตั้งแต่ 37,000 ล้านบาทขึ้นไป คุณเข้าข่ายว่าได้ติดชื่อมหาเศรษฐีโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้การใช้ตรงนี้เข้ามาเป็นตัวจัดก็จะทำให้รู้นะครับว่า นับตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2023 จนกระทั่งมาถึง 15 มกราคม 2024 ใน 1 ปีของเขาที่เขาจัดเนี่ย ประเทศไหน 20 อันดับแรกมีเศรษฐีเยอะที่สุด เมืองไหน 20 เมืองแรกของโลกมีเศรษฐีเยอะที่สุดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันที่เขาจัดเนี่ยการเก็บสถิติสุดท้ายคือ 15 มกราแต่ตอนนี้เราอยู่วันไหน 28 มีนา เพราะฉะนั้นด้วยความคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าจะเอาให้แบบเป๊ะๆนาทีนี้ก็คงจะไม่ใช่ แต่ไม่น่าทิ้งห่างกันมากนะครับ แต่เรามาสนใจกันดูดีกว่านะครับเขาจัดอันมาทั้งหมดเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเอาแค่เฉพาะเมืองก่อน 20 เมืองที่มีเศรษฐีระดับ 37,000 ล้านบาท มากที่สุดในโลก ท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ 1. นิวยอร์กแห่งอเมริกา มีเศรษฐีถึง 119 คน ยังไงอเมริกาก็ยังจำนวนของมหาเศรษฐีที่อเมริกาเนี่ยยังไงก็ยังคงมากที่สุดในโลก แต่ถ้ารวมมูลค่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ อันดับที่ 2 คือกรุงลอนดอนนะครับหรือว่าลอนดอนสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษมี 97 คนเนี่ยอันดับที่3เนี่ยหนึ่งเดียวจากตะวันออกกลางนะโอ้โทษทีฮะจากเอเชียใต้มุมไบหรือชื่อเดิมบอมเบย์นะฮะมีเศรษฐีอยู่ที่นั่น 92 คน อันดับที่4เนี่ยนะครับคือปักกิ่งนะมีเศรษฐีอยู่ที่นั่น 91 คนนะฮะนี่ขนาด Hurun เขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศของเขาเนี่ยเมืองของเขายังติดอันดับที่ 4 จาก 20 นะครับส่วนอันดับที่ 5 มหานครเซี่ยงไฮ้ 87 คนนี่คือ top 5 แรกสำหรับเมืองที่มีมหาเศรษฐีอาศัยอยู่เยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ 6 เซินเจิ้น 84 อันดับที่ 7 ฮ่องกง 65 มอสโก อันดับที่ 8 โอ้นี่ขนาดโดน sanction นะฮะ โดนคว่ำบาตรเนี่ยยังมีเศรษฐีเยอะติดอันดับที่ 8 จาก 20 เมืองของโลกนะฮะ 59 คนนิวเดลีนะครับก็คือหนึ่งเดียวจากเอเชียใต้อินเดียเนี่ยมีอยู่ 57 คน แล้วก็อันดับที่ 10 คือซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกานั้นมีอยู่ 52 คน อันนี้คือ 10 อันดับแรกของเมืองที่มีเศรษฐีพันล้าน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ กรุงเทพติดไหมอ่ะติดไหมครับ <laughs> ติดครับ กรุงเทพมหานครติดอันดับ 11ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ยนิดเดียวก็จะขึ้นไปอยู่ 10 อันดับแรกนะฮะ ก็มี 49 คน ในขณะที่อันดับที่ 10ซานฟรานซิสโกมีมหาเศรษฐีพันล้าน 52 คน แต่สำหรับประเทศไทยมาอันดับ 11 49 คน และก็ตามติดด้วย 12 อันดับ 12 ไทเปมี 45 คน อันดับ 13 ปารีสมี 44 คน โอ้นี่ขนาดเมืองแฟชั่นนะ มีมหาเศรษฐีอย่างเจ้าของ LVMH นี่อยู่ด้วยก็เป็นหนึ่งใน 44 คนนั้นนะครับ อันดับ 14 หางโจวกลับมาเอเชียครั้ง 43 คน อันดับ 15 สิงคโปร์ สิงคโปร์ว่าโดดเด่นทุกช่องทางทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่ามหาเศรษฐีพันล้านอยู่สิงคโปร์นี่น้อยกว่าไทย คือมี 42 ของไทยมี 49 แถมสิงคโปร์ติดอันดับ 15 ประเทศไทยติดอันดับ 11 จาก 20 อันดับแรกนะครับ ต่อมาอันดับ 16 กวางโจว 39 คน อันดับ 17 จาการ์ตานะครับจากอินโดนีเซีย 37 คนในอันดับ 17 อันดับที่ 10อันดับที่ 18 นะฮะลอสแอนเจลิส 31 คน แล้วก็โซล 31 คนด้วยกันนะครับ นี่คือเมืองที่มีมหาเศรษฐีระดับ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้น ก็คือ 37,000 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า ตอนนี้นี่นะฮะ กรุงเทพเรามีมหาเศรษฐีอยู่ประมาณ 49 คน พอจะทายกันถูกไหมว่า 49 คนเนี่ยมีเงินหรือมีสินทรัพย์ตั้งแต่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตั้งแต่ 37,000 ล้านบาทขึ้นไป เหลือเชื่อทีเดียวนะครับอ่ะไม่พอจัดประเทศให้นะฮะ Hurun ยังจัด 20 ประเทศที่มีเศรษฐีระดับ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมากที่สุดในโลก 20 ประเทศแรก จีนมาอันดับหนึ่งเลยทีนี้แหละนะฮะคืออเมริกาเนี่ยจะได้ในแง่เมืองที่มีมหาเศรษฐีจำนวนมากที่สุด แต่ถ้าวัดกันทั้งประเทศแล้วก็จีนเอาชัดเจนฮะจีนมาเลยฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับ อันดับ 1 จีน 814 คน อันดับ 2สหรัฐอเมริกา 800 คนโอห่างกันแค่ 14 คนเท่านั้นเองนะครับ อันดับ 3 อินเดีย 271 คน อันดับที่ 4 สหราชอาณาจักร 146 คน อันนี้ต้องมีอังกฤษมีไอร์แลนด์มีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เยอรมนีอยู่อันดับ 5 ของโลกครับ 140 คน มาดูอันดับที่ 6 ครับ สวิตเซอร์แลนด์ 106 คน อันดับที่ 7 รัสเซีย 76 อิตาลี 89 9 ฝรั่งเศส 68 และอันดับ 10 บราซิล 64 คน อันนี้น่าสนใจนะฮะ พอถ้าวัดเป็นประเทศแล้วปรากฏว่าหนึ่งเดียวจากอเมริกาใต้คือบราซิลนี่เบียดขึ้นมา เป็นประเทศที่มีมหาเศรษฐี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาศัยอยู่มากที่สุดของโลก ทีนี้ไทยติดไหม ติด ไม่ใช่ไม่ติดครับนะขนาดกรุงเทพเรามีเศรษฐีพันล้านตั้ง 49 คนเนี่ยนะครับ แล้วทำไมถ้าเป็นประเทศเราจะไม่ติด ปรากฏว่าอันดับ 11 แคนาดา 53 คน อันดับ 12 พี่ไทยนี่แหละครับ 9 คน ก็แสดงว่าประเทศไทยนี่นะฮะ มีจำนวนมหาเศรษฐี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 37,000 ล้านบาทเนี่ยทั้งกรุงเทพก็มากที่สุดติดอันดับ 11 ใน 20 ของเมือง และก็ถ้าในแง่ประเทศติดอันดับที่ 12 ใน 20 เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ชัดเลยนะฮะ กรุงเทพคือประเทศไทย ประเทศไทยคือกรุงเทพ ถามท่านผู้ชมครับ ถามท่านผู้ชมต่อไปเลยนะฮะว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมฮะ กรุงเทพคือประเทศไทย ประเทศไทยคือกรุงเทพ ใช่หรือไม่ใช่ส่งครับ ถ้าคิดว่าใช่พิมพ์คำว่าใช่นะฮะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็พิมพ์คำว่าไม่ใช่แล้วส่งมานะครับ และเดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่าคำพูดนี้คลาสสิกจริงหรือไม่ กรุงเทพคือประเทศไทย ประเทศไทยคือกรุงเทพนะฮะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าการจัดอันดับของ Hurun เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้าวัดในแง่เมืองคือกรุงเทพมหานครติดอันดับ 11 จาก 20 ของโลก ถ้าวัดในแง่ประเทศเราติดอันดับ 12 จาก 20 ประเทศของโลกที่มีมหาเศรษฐีเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาศัยอยู่นะครับ ต่อมาครับ อันดับที่ 13 อินโดนีเซียมี 47 คน อันดับ 14 ประเทศออสเตรเลียมี 45 คน อันดับ 15 ญี่ปุ่น 44 คนครับ อันดับ 16 สิงคโปร์ 42 คนเนี่ยสิงคโปร์น้อยกว่าเรานะฮะ อันดับ 17 เกาหลีใต้ 37 คน อันดับ 18 อิสราเอล 29 คน อันดับ 19 สเปน 27 และอันดับ 20 คือสวีเดน 25 คน นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเอาโลกใบนี้มาคลี่ออกให้หมดเลยนะฮะ เป็นทั้งหมด 7 ทวีปด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็เอเชียกับยุโรปเป็นทวีปที่มีมหาเศรษฐีเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสูสีทั้งคู่เลย เรียกว่าอันดับหนึ่งร่วม ก็คือเอเชียมี 7 นะฮะ ส่วนยุโรปมี 7 ประเทศนะครับรองต่อมาก็คืออาเซียนมี 3 ประเทศนะครับ ส่วนเฉลี่ยกันไปก็คืออเมริกาอังกฤษ แล้วก็อเมริกาใต้ประเทศละ1นะฮะ ก็แสดงว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมครับ คือชัดเจนว่าเศรษฐกิจของเอเชีย มีอาเซียนเข้าไปด้วย เวลาเราพูดเอเชียซึ่งเป็นทวีปที่ขนาดใหญ่ที่สุดของโลก และมีประชากรมากที่สุดในโลก เอเชียประกอบด้วยอะไรครับ เอเชียกลาง เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงเหนือก็มีด้วยนะครับ ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เลยกลายเป็นแต้มต่อที่ชัดเจนแม้ว่าก่อนหน้านี้ทวีปเอเชียจะไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ตามนะครับ แต่ในปัจจุบันทวีปในเอเชียนั้นมีหลายประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นอะไรครับ ญี่ปุ่นก็มีนะฮะ สิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ และก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มประเทศที่เรียกว่าอะไรครับ ประเทศเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็มีอีกก้อนหนึ่งคืออะไรครับ ประเทศกำลังพัฒนาในแถบเอเชีย คือถ้าพูดกันแบบตรงๆ สมัยก่อนเขาเรียกว่าด้อยพัฒนา หรือว่ากำลังพัฒนา ก็คือใช้ศัพท์ที่แบบว่าไม่อยากให้รู้สึกความแบ่งแยกกันนั่นเองนะครับ การจัดอันดับตรงนี้ชี้ให้เห็นนะครับว่า 1 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันที่ 15 มกราคม 2024 เนี่ย เป็นช่วงที่มหาเศรษฐีทั่วโลกมีโอกาสทำความมั่งคั่งของเขาเยอะขึ้นอย่างชนิดที่เหลือเชื่อ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหุ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลังจากที่ผ่อนคลายโควิดแล้ว ธุรกิจอะไรที่ได้อานิสงส์จากการที่เศรษฐกิจไม่ฟุบหลังจากผ่อนคลายโควิด มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับ สินค้าที่เป็นลักษณะของพวกกลุ่ม Luxury Brand นั่นเองครับ และสิ่งสำคัญที่คืออะไรฮะ ส่วนใหญ่แล้วความที่ทำให้มหาเศรษฐีของโลกนั้น ยังคงมีความมั่งคั่งต่อเนื่องก็คือ ราคาหุ้นของการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งท่านผู้ชมกลับไปดูย้อนหลังใน1ปีที่ผ่านมาว่ามันมีสถิติไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะถึงจุดส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ สัญญาณนี้ก็เลยชัดเจนครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนนะฮะว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นจุดที่บอกได้ครับว่าความมั่งคั่งของคนที่ร่ำรวยก็ยังรวยต่อไป ส่วนคนที่อาจจะยากจนหรือว่าโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นไป ก็ดูจะจำกัดจำเขี่ยเหลือเกิน